ยายเนตรเอาให้ดูน้ำนะคะ น้ำใกล้สิล้นขอบ สาแล้วเนาะค่ะอังเดียท่านเฮ็ดคอกดีเทียเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆบ่อปลานะคะ บ่อปลาที่สิเลี้ยงนะคะ กันไม่ให้เป็นทิวยาวไปพุ่นแล้วเนาะค่ะ เป็นทิวยาวไปเลยนะคะ กันปลาบืนออกมาจากธรรมชาติเนาะค่ะ บืนเขามาที่ในบ่อที่เขาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องเอาผ้า มาทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดกำลังตัดแล้วใหม่ๆโป่งขึ้นมาใหม่ๆนะคะ ฝนตกเท่าใดก็แห้งตะโป่งเร็วเนาะ นี่คือบ่อปลาของยายเนตรนะคะ ตามาล้อมไว้นะคะ มาล้อม ย่านปลาค่อเขาเนาะค่ะ ย่านปลาช่อนเข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าไซนะคะ หญ้าไซ ตะกี้ตะกอนก็เอางัวเอาควายมาเลี้ยงใส่เนาะค่ะ งามเอเล่เนาะค่ะ เดี๋ยวนี้น้ำก็ใกล้จะท่วมคูสาแล้วเนาะค่ะนี่ ใกล้จะล้นคูสาแล้วนะคะ น้ำไหลแล้วเนาะค่ะ เขานี่สูงซื่อๆเนาะค่ะนี่ก็เลยบ่เห็นนะคะ เดี๋ยวนี้น้ำก็ใกล้จะท่วมคูสาแล้วเนาะค่ะนี่ ใกล้จะล้นคูสาแล้วนะคะ น้ำไหลแล้วเนาะค่ะ เขานี่สูงซื่อๆเนาะค่ะนี่ก็เลยบ่เห็นนะคะ ทุกปีก็บ่มีน้ำดอกนะคะ มี2 ปีเนี่ย มีปีที่แล้วกับปีนี้เนาะค่ะ น้ำเยอะมากเลยนะคะ น้ำเยอะมากเลยนะคะ เบือนเขามาที่ในบ่อที่เขาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องเอาผ้า มาทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ค่ะ นี่แหละเขาเนาะค่ะ งามงาม งามบ่จ้าเขา นี่ก็เขาพันเตี้ยนะคะ เขาพันเตี้ยเด้อนะคะ อันบ่ทำกับบ่ได้นะคะย่านปลาเขานะคะเบิ่งน้ำ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าไซนะคะ หญ้าไซ ตะกี้ตะกอนก็เอางัวเอาควายมาเลี้ยงใส่เนาะค่ะ งามเอเล่เนาะค่ะ นี่คือบ่อปลาของยายเนตรนะคะ ตามาล้อมไว้นะคะ มาล้อม ย่านปลาค่อเขาเนาะค่ะ ย่านปลาช่อนเข้านะคะ อันเดียท่านเฮ็ดคอกดีเทียเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆบ่อปลานะคะ บ่อปลาที่สิเลี้ยงนะคะ กันไม่ให้ ปูนก็สิเป็นคอกเป็ดนะคะยายเนตรก็เลี้ยงเป็ดอยู่นะคะ เป็ดอยู่ใกล้ๆพุ่น <laughs> นะคะ เลี้ยงเป็ดด้วยนะคะ แต่ว่าไก่บ่ทันได้เลี้ยงค่ะ นี่แหละเขาเนาะค่ะ งามงาม งามบ่จ้าเขา นี่ก็เขาพันเตี้ยนะคะ เขาพันเตี้ยเด้อนะคะ นี่เป็นทิวยาวไปพุ่นแล้วเนาะค่ะ เป็นทิวยาวไปเลยนะคะ กันปลาบืนออกมาจากธรรมชาติเนาะค่ะนี่คือบ่อปลาของยายเนตรนะคะตามาล้อมไว้นะคะมาล้อม ย่านปลาข้อเขาเนาะค่ะย่านปลาช่อนเข้านะคะ พระท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ปลา ใหญ่เข้านะคะปลาที่ ปลาช่อนนั่นเองนะคะ นี่กันไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะปีที่แล้วกันไว้บ่ทันเนาะค่ะมากัน กันบ่ทำกับบ่ได้นะคะย่านปลาเขาเนาะคะเบิ่งน้ำ พูนก็สิเป็นคอกเป็ดนะคะยายนี่ก็เลี้ยงเป็ดอยู่เนาะคะเป็ดอยู่ใกล้ๆพุ่น <laughs> นะคะ เลี้ยงเป็ดด้วยนะคะแต่ว่าไก่บ่ทันได้เลี้ยงปลา ใหญ่เข้านะคะปลาที่ ปลาช่อนนั่นเองนะคะ นี่กันไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะปีที่แล้วกันไว้บ่ทันเนาะค่ะมากันปลาช่อนเขาแล้วก็สิเฮ็ดให้ เฮาเลี้ยงปลา หน่อยบ่ได้เนาะค่ะนี่แหละค่ะ เป็นทิวเลยนะคะ <laughs> กันน้ำนะคะท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้เป็นทิวยาวไปพุ่นแล้วเนาะค่ะ เป็นทิวยาวไปเลยนะคะ กันปลาบืนออกมาจากธรรมชาติเนาะค่ะบืนเขามาที่ในบ่อที่เฮาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องเอาผ้า มาทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ บืนเขามาที่ในบ่อที่เฮาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องเอาผ้า มาทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าไซนะคะ หญ้าไซ ตะกี้ตะกอนก็เอาง้อเอากล้วยมาเลี้ยงไซเนาะค่ะ งามเอเล่เนาะค่ะ นี่คือบ่อปลาของยายเนตรนะคะตามาล้อมไว้นะคะมาล้อม ย่านปลาข้อเขาเนาะค่ะย่านปลาช่อนเข้านะคะ อันปลาช่อนเขาแล้วก็สิเฮ็ดให้ เฮาเลี้ยงปลา หน่อยบ่ได้เนาะค่ะนี่แหละค่ะ เป็นทิวเลยนะคะ <laughs> กันน้ำนะคะ นี่แหละเขาเนาะค่ะงามงาม งามบ่จ้าเขา นี่ก็เขาพันเตี้ยนะคะเขาพันเตี้ยเด้อนะคะ ปลาช่อนเขาแล้วก็สิเฮ็ดให้ เฮาเลี้ยงปลา หน่อยบ่ได้เนาะค่ะนี่แหละค่ะ เป็นทิวเลยนะคะ <laughs> กันน้ำนะคะ นี่แหละเขาเนาะค่ะงามงาม งามบ่จ้าเขา นี่ก็เขาพันเตี้ยนะคะเขาพันเตี้ยเด้อนะคะ นะคะ นี่แหละเขาเนาะค่ะงามงาม งามบ่จ้าเขา นี่ก็เขาพันเตี้ยนะคะ เขาพันเตี้ยเด้อนะคะ นี่ปลาใหญ่เข้านะคะ ปลาที่ ปลาช่อนนั่นเองนะคะ นี่กันไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ปีที่แล้วกันไว้บ่ทันเนาะค่ะมากัน ปลา ใหญ่เข้านะคะ ปลาที่ ปลาช่อนนั่นเองนะคะ นี่กันไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ปีที่แล้วกันไว้บ่ทันเนาะค่ะมากัน ปูนก็สิเป็นคอกเป็ดนะคะยายนี่ก็เลี้ยงเป็ดอยู่เนาะคะเป็ดอยู่ใกล้ๆพุ่น <laughs> นะคะ เลี้ยงเป็ดด้วยนะคะ แต่ว่าไก่บ่ทันได้เลี้ยงนะคะ นี่แหละเขาเนาะค่ะงามงาม งามบ่จ้าเขา นี่ก็เขาพันเตี้ยนะคะ เขาพันเตี้ยเด้อนะคะ นี่เป็นทิวยาวไปพุ่นแล้วเนาะค่ะ เป็นทิวยาวไปเลยนะคะ กันปลาบืนออกมาจากธรรมชาติเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าไซนะคะ หญ้าไซ ตะกี้ตะกอนก็เอาง้อควายมาเลี้ยงไซเนาะค่ะ งามเอเล่เนาะค่ะ อย่างเดียวท่านเฮ็ดคอกดีเทียเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆบ่อปลานะคะ บ่อปลาที่สิเลี้ยงนะคะ กันไม่ให้นี่คือบ่อปลาของยายเนตรนะคะ ตามาล้อมไว้นะคะ มาล้อม ย่านปลาข้อเขาเนาะค่ะย่านปลาช่อนเข้านะคะ อันปลาช่อนเข้าแล้วก็สิเฮ็ดให้ เฮาเลี้ยงปลา หน่อยบ่ได้เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นทิวเลยนะคะ <laughs> กันน้ำนะคะท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ อันบ่ทำกับบ่ได้นะคะย่านปลาเขานะคะเบิ่งน้ำ ปูนก็สิเป็นคอกเป็ดนะคะยายนี่ก็เลี้ยงเป็ดอยู่นะคะ เป็ดอยู่ใกล้ๆพุ่น <laughs> นะคะ เลี้ยงเป็ดด้วยนะคะ แต่ว่าไก่บ่ทันได้เลี้ยงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพอกันคลิปหน้านะคะเบิ่งบรรยากาศยามแลงนะคะ เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ สวัสดีจ้า ยายนิดเอาให้ดูน้ำนะคะ น้ำไก่สีรุนขอบ สาแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าไซนะคะ หญ้าไซ ตะกี้ตะกอนก็เอาง้อควายมาเลี้ยงไซเนาะค่ะ งามเอเล่เนาะค่ะ พอท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้อย่างเดียวท่านเฮ็ดคอกดีเทียเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆบ่อปลานะคะ บ่อปลาที่สิเลี้ยงนะคะ กันไม่ให้ ทุกปีกับบ่มีน้ำดอกนะคะ มี2 ปีเมียมีปีที่แล้วกับปีนี้เนาะค่ะ น้ำเยอะมากเลยนะคะ น้ำเยอะมากเลยนะคะ ตัดกำลังตัดแล้วใหม่ๆโป่งขึ้นมาใหม่ๆนะคะ ฝนตกเท่าใดก็แห้งตะโป่งเร็วเนาะ ทุกปีก็บ่มีน้ำดอกนะคะ มี2 ปีเนี่ยมีปีที่แล้วกับปีนี้เนาะค่ะน้ำเยอะมากเลยนะคะ น้ำเยอะมากเลยนะคะ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้านะคะเบิ่งบรรยากาศยามแลงนะคะ เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ สวัสดีจ้าเดี๋ยวนี้น้ำก็ใกล้จะท่วมคูสาแล้วเนาะค่ะนี่ ใกล้จะล้นคูสาแล้วนะคะน้ำไหลแล้วนะคะ เขานี่สูงซื่อๆนะคะนี่ก็เลยบ่เห็นนะคะ ปูนก็สิเป็นคอกเป็ดนะคะยายนี่ก็เลี้ยงเป็ดอยู่นะคะเป็ดอยู่ใกล้ๆพุ่น <laughs> นะคะ เลี้ยงเป็ดด้วยนะคะ แต่ว่าไก่บ่ทันได้เลี้ยง คันบ่ทำก็บ่ได้นะคะย่านปลาเขานะคะเบิ่งน้ำ ทุกปีก็บ่มีน้ำดอกนะคะ มี2 ปีเนี่ยมีปีที่แล้วกับปีนี้เนาะค่ะน้ำเยอะมากเลยนะคะ น้ำเยอะมากเลยนะคะ ปูนก็สิเป็นคอกเป็ดนะคะยายนี่ก็เลี้ยงเป็ดอยู่นะคะเป็ดอยู่ใกล้ๆพุ่น <laughs> นะคะ เลี้ยงเป็ดด้วยนะคะ แต่ว่าไก่บ่ทันได้เลี้ยงเป็นทิวยาวไปพุ่นแล้วเนาะค่ะ เป็นทิวยาวไปเลยนะคะ กันปลาบืนออกมาจากธรรมชาติเนาะค่ะเดียท่านเฮ็ดคอกดีเทียเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆบ่อปลานะคะบ่อปลาที่สิเลี้ยงนะคะ กันไม่ให้ท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้